เก่งมากที่ผ่านมาได้ “ใหม่ ดาวิกา ทุ่มสุดตัวเพื่อบท ตุ้ม พร้อมเปิดสาเหตุที่ต้องผอมเห็นกระดูกจนโดนบูลลี่ เผยถ้าไม่ใช่เพราะงานไม่คิดจะกลับไปผอมเบอร์นี้อีก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจเลยทีเดียว สำหรับนางเอกสาว “ใหม่ ดาวิกา โฮเน่ ที่เพิ่งจะก้าวผ่านช่วงเวลาที่ทั้งหนักและยากมากมาได้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้สาวเจ้าต้องเผชิญกับคำวิจารณ์และสารพัดคำบูลลี่เกี่ยวกับรูปร่างที่ผอมจนเห็นกรสระอดูกซึ่งนั่นมาจากการที่เธอทุ่มเทอย่างหนักให้กับบท ตุ้ม จากผลงานซีรีส์เรื่องใหม่อย่างตลก หกสิบเก้า เดอะซีรีส์ นั่นเอง มิวไฮโซเซน เกี่ยวก้อยดินเนอร์หวานฉลองข่าวดี หลังประกาศท้องลูกคนที่สอง ป้องณวัฒน์ เฮงถูกครั้งแรกก็รับทรัพย์สองเด้งแฟนๆแห่แซวเรียกเสียกันสนั่น ดิวอริสรา เดือดฟาดใคร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่ไม่ยอมเพื่อนๆผสมโรงฟาด support สนั่น โดยล่าสุด “ใหม่ ดาวิกาก็ได้เผยภาพจากซีรีส์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับร่ายยาวว่า ตุ้มเราดีใจมากๆนะที่ได้รู้จักกับเธอหลังจากนี้ไปเธอจะอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของใจเราเสมอหวังว่าในวันหนึ่งเราคงจะได้เจอกันอีก ไม่เคยคิดว่าจะอินกับบทนี้มากจนทำให้เขามีชีวิตขึ้นมาจริงๆช่วงที่ถ่ายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องตลก หกสิบเก้า เดอะซีรีส์เป็นช่วงเวลาที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นกับใหม่มากมายจริงๆมันสอนบทเรียนสำคัญมากๆให้กับใหม่ว่าชีวิตเราไม่ได้มีแค่วันที่มีความสุข มันก็มีวันที่โคตรแย่เหมือนกันโพสต์นี้มีไว้เตือนใจตัวเองว่าเธอเก่งมากนะที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ไม่มีใครรู้จักเราเท่าตัวเราเองเลิกกดดันตัวเองแล้วหันมาภูมิใจในตัวเองบ้างนะเรื่องความผอมในช่วงนั้นที่ทุกคนสนใจและแสดงความเป็นห่วงกันมามากๆวันนี้ใหม่สามารถบอกทุกคนได้แล้วว่ามันมาจากความตั้งใจจะถ่ายทอดบทตุ้มในซีรีส์เรื่องนี้ให้เขามีชีวิตของตัวเองที่ในแบบที่ทุกคนได้เห็นและใหม่เองก็ไม่คิดจะกลับมาผอมเบอร์นี้อีกแล้ววอวอถ้าไม่ใช่เพราะงานนะขอบคุณทุกความห่วงใยของทุกคนในช่วงเวลานั้นด้วยนะยังไงก็ฝากทุกคนบอกต่อกับคนที่ยังเข้าใจผิดด้วยนะจ๊ะอย่าลืมบอกพวกเขาด้วยว่าให้มาดูเรื่องตลก หกสิบเก้า กันเยอะๆวันที่ หก กันยายนนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทางเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Netflix ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งพลังกำลังใจและชื่นชมสปิริตความสามารถของสาวใหม่กันอย่างคับคั่ง